พี่น้องอู้ของเฮ็ดงานเป็นตะลังกับสีขาวจากผัก นี่อีปูเฮาไปหาอีกนี่มาลูก
หาทางนี้อยู่ครับ
ไหนไหนได้ไหมพอได้ไหมไหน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 ไปต้องไปลองต้อง อู้เหนียมือพี่น้อง เอาใส่มือ ปูเหนียมือปูเหนียมือ ก็สิได้กินปูเหนียมือพี่น้องเอ้ย ได้อีกได้อีกไหม นี่ใช้ชีวิตแบบบ้านๆจ้า วันสิเขาต้องสิเขาเห็นงานหาแนวกินกินแรงกันจ้า ไหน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  ไหนโอ้ ดูดูดูคนนี้ดูคนนี้ ดูน้องโฟค่ะดูน้องโฟ ว้ายตกน้ำซะเนาะ ไหนลูก ไหนเอาให้ไปก็เอาไว้เถอะ โอ้ยสวยดี
ก็มันมีขาเนี่ยมีขามา
เก่งเก่งเก่งหากินมัน ชอบมากเลย เดี๋ยวไปน้องพารอทงจ้า ไหน ไหน
นี่ไง
โอ้ ปูหน่อยนี่มือ เอาใส่ โอ้โหมัน เอาให้พ่อจกดู ไหน ไหน เอาหมดเลย มา
พ่อไม่สังเกตนี่ไง
อุ้ยทายาบาดได้ปะ ทายรู้ได้ไหมนี่ วันนี้ห้องไรสดไหม เขาไปแล้วเสียน้ำซิไปเรื่องน้ำกอกตัว น้ำกอกดู มันก็ไต่ออกมา
ปูมันกลัวน้ำ นี่ไงพ่อพ่อจะไม่เจอ
เออเก่งจัง